ทุกลมหายใจคือเธอเท่านั้น ตื่นขึ้นมาก็ยังคิดถึงทุกวัน รอยยิ้มของเธอเติมเต็มหัวใจ เปลี่ยนโลกของฉันให้เป็น paradise ไม่มีคำไหนจะบอกแทนใจ เธอคือดวงดาวที่นำทางใน night ในอ้อมกอดเธอเหมือนโลกทั้งใบ เธอคือคนเดียวที่ทำ my heart alive yeah. เธอต้องแลกทุกสิ่งเพื่อเธอคนเดียว จะไม่หวั่นไหวไม่หันไม่เหลียว ความรักนี้ไม่ใช่ just a word I say มันคือชีวิตที่ให้เธอ everyday แม้วันใดโลกหยุดหมุนไป ความรักนี้ยังมันไม่จางหาย เธอคือเหตุผลที่เฝ้ารอ ไม่มีใครอื่นอีกแล้ว it's you I'm living for ทุกลมหายใจคือเธอเท่านั้น ตื่นขึ้นมาก็ยังคิดถึงทุกวัน รอยยิ้มของเธอเติมเต็มหัวใจ เปลี่ยนโลกของฉันให้เป็น paradise ไม่มีคำไหนจะบอกแทนใจ เธอคือดวงดาวที่นำทางใน night ในอ้อมกอดเธอเหมือนโลกทั้งใบ เธอคือคนเดียวที่ทำ my heart alive yeah. ค่ำคืนนี้ลมหนาวก็ยังพัดมา แต่ใจฉันมีแค่เธอทุกเวลา แม้ฉันจะหลงทาง you're my way คอยนำพามาแสงในทุกวัน day ไม่ว่าเรื่องราวมันจะหนักเพียงใด เธอคือแรงใจที่ทำให้ก้าวไปทำให้อบอุ่น in the coldest night รักของเรา just still shining bright ทุกลมหายใจคือเธอเท่านั้น ตื่นขึ้นมาก็ยังคิดถึงทุกวัน รอยยิ้มของเธอเติมเต็มหัวใจ เปลี่ยนโลกของฉันให้เป็น paradise ไม่มีคำไหนจะบอกแทนใจ เธอคือดวงดาวที่นำทางใน night ในอ้อมกอดเธอเหมือนโลกทั้งใบ เธอคือคนเดียวที่ทำให้ heart alive รักเธอมากกว่าดาวบน sky มากกว่าคลื่นที่ make us say goodbye ทุกนาทีที่ยังมีลมหายใจคือเพื่อเธอคนเดียว baby you're my why ผ่านเรื่องร้ายก็ยังมี you beside จับมือฉันไว้ don't let go tonight ในโลกที่หนาวเย็น you're my warm light everything feels right อยู่ด้วยกันตลอดไป ทุกลมหายใจคือเธอเท่านั้น ตื่นขึ้นมาก็ยังคิดถึงทุกวัน รอยยิ้มของเธอเติมเต็มหัวใจ เปลี่ยนโลกของฉันให้เป็น paradise ไม่มีคำไหนจะบอกแทนใจ เธอคือดวงดาวที่นำทางใน night ในอ้อมกอดเธอเหมือนโลกทั้งใบ เธอคือคนเดียวที่ทำให้ heart alive